ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องต้อม ชาแนล53นะครับผมวันนี้มาทำผัดซีอิ๊วทานกันนะครับผมเป็นเส้นใหญ่นะครับใส่ไก่นะครับเพื่อนๆครับนี่ครับทำอย่างไรให้อร่อยและก็น่าทานแบบผมนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะแนะนำวิธีการทำนะครับผมนี่ครับไข่เป็นก้อนและก็สีสันน่าทานด้วยนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็จะใส่คะน้าอย่างเดียวนะครับไม่ได้ใส่ผักรวมนะครับสูตรนี้อร่อยนะครับทำทีไรคนจะติดใจนะครับผมเส้นใหญ่ผัดซีอิ๊วไก่นะครับผม วัตถุดิบก็จะมีคะน้าต้นใหญ่นะครับผมเลือกสวยๆสดๆมานะครับก้านใหญ่ๆเนาะแล้วก็มีส่วนของ เส้นใหญ่นะครับ1กิโลคะน้า1กิโลนะครับแล้วก็ส่วนของ เนื้อไก่นะครับก็ครึ่งกิโลนะครับเนื้อไก่ก็ล้างขยำด้วยเกลือนะครับผมคลุกเคล้าล้างน้ำให้สะอาดหลายๆน้ำนะครับผมแล้วก็หมักด้วย แป้งข้าวโพดนะครับผมแล้วก็น้ำมันพืชนิดนึงน้ำมันหอยนิดนึงนะครับผมหมักไว้ประมาณสัก20 นาทีนะครับผมเพราะว่าไก่เขาจะนิ่มง่ายนะครับผมเนื้อเขานิ่มอยู่แล้วนะครับผมแต่เราจะมาหมักให้เขานุ่มขึ้นนะครับผมแล้วก็มีส่วนของไข่เป็ดและไข่ไก่นะครับเพื่อนๆสำหรับสูตรของผมนะครับเครื่องปรุงก็จะมี ส่วนของผงปรุงรสน้ำตาลทรายและก็กระเทียมนะครับผมนะแล้วก็ซีอิ๊วดำซีอิ๊วดำหวานซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสและก็พริกไทยนะครับผม นี่ครับนี่เราหมักไว้แล้วนะครับประมาณสัก20 นาทีนะครับผม นี่ครับ ส่วนคะน้านะครับผมเราก็แยกส่วนของก้านและใบออกนะครับผมหั่นประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนก้านถ้ามันแก่ไปก็ปอกเอาเปลือกออกเนาะแล้วก็หั่นประมาณนี้นะครับใบก็ล้าง แช่น้ำเยอะๆเพราะว่าจะมีทรายติดมานะครับผมแช่เยอะๆล้างหลายๆน้ำเลยนะครับแล้วก็ทิ้งให้สะเด็ดน้ำนะครับผมแล้วก็มาลงมือผัดนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นกระเทียมเนาะทุบเตรียมไว้เรียบร้อยไข่เป็ด2ไข่ไก่1นะครับผมหรือเพื่อนๆจะใช้ไข่ไก่อย่างเดียวก็ได้นะครับผมที่เหตุที่ผมใช้ไข่เป็ดเพราะว่ามันมีความมันนะครับผมมันและอร่อยนะครับผมสูตรของผมก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับขั้นตอนการเตรียมเนาะมาลงมือผัดกันเลยนะครับใส่น้ำมันไปหน่อยนะครับผมแล้วก็ตามด้วยกระเทียมนะครับผมใส่กระเทียมเยอะๆจะอร่อยนะครับสำหรับผัดซีอิ๊วนะครับ ถ้าใครไม่ชอบกระเทียมก็ใส่นิดเดียวพอนะครับผม เริ่มเหลืองเริ่มหอมแล้วนะครับผม บ้านผมชอบทานกระเทียมครับผม ต่อไปก็ใส่ไข่ลงไปเลยนะครับ ครับตอกไข่ใส่ลงไปเลยครับ ไข่เป็ด2ฟองไข่ไก่1ฟองนะครับตามสูตรของผมนะครับ อันนี้เราจะใช้เส้นครึ่งกิโลแล้วก็ คะน้าครึ่งกิโลนะครับแบ่งครึ่งๆนะครับผมมื้อเช้าและมื้อกลางวันนะครับผมไม่ได้ผัดทีเดียวนะครับทั้ง1กิโลนะครับไม่ได้ผัดทีเดียวนะครับ ชอบทานร้อนๆจะอร่อยนะครับเพื่อนๆสำหรับผัดซีอิ๊วนะครับ พอไข่เริ่มเซ็ตตัวกันเป็นก้อนนะครับเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ สังเกตว่าสีของไข่สวยนะเพราะว่าไข่เป็ดเขาสีสวยครับเพื่อนๆ นี่ครับค่อยๆผัดไปนะครับให้ไก่พอสุกนะครับผม หอมมากครับ <laughs> แนะนำพ่อครัวแม่ครัวมือใหม่นะครับลองไปทำทานนะครับตามสูตรของผมนะครับผม นี่ครับ เนื้อไก่อย่าลืมนะครับเนื้อสัตว์เวลาเอามาถึงบ้านก็ล้างขยำด้วยเกลือด้วยนะครับผมและก็ล้างน้ำเปล่าหลายๆน้ำนะครับจะได้สะอาดนะครับเพื่อนๆ ตามด้วยผงปรุงรสนะครับ และน้ำตาลทรายนะครับผม แล้วก็เติมพริกไทยป่นนะครับผมแล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรมนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ และซอสปรุงรสนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้ในตะกร้าสินค้าของผมก็จะมีซอสปรุงรสขายนะครับเพื่อนๆถ้าไม่มีเวลาไป ซื้อตามห้างหรือตามร้านค้าก็แนะนำนะครับซื้อในตะกร้าสินค้าของผมนะครับ Shopee เขาก็มีบริการส่งถึงบ้านเลยนะครับเพื่อนๆพอไก่เริ่มสุกก็เริ่มใส่เส้นลงไปเลยนะครับ ครึ่งกิโลนะครับผม เราจะแบ่งเช้ากลางวันนะครับ ตามด้วยซีอิ๊วดำนะครับผม และซีอิ๊วดำหวานนะครับ ผัดซีอิ๊วนี่เป็นเมนูที่ใครๆก็ชอบนะครับผมสำหรับผมนี่ชอบมากๆเลยครับไม่ว่าจะเป็นผัดซีอิ๊วราดหน้าผัดไทยนี่เป็นเมนูที่ชอบมากทำบ่อยด้วยนะครับเพื่อนๆแต่ละสูตรนะครับเข้ามาติดตามชมกันได้เลยนะครับ อร่อยนะครับ <laughs> ตามด้วยก้านคะน้านะที่เราหั่นเมื่อสักครู่ไว้นะครับผม สังเกตว่าสีของคะน้าสะอาดและอ่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ค่อยๆผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะครับ ครับนำไข่ลงมาโปะเลยนะครับ แล้วก็เติมด้วยซีอิ๊วดำหวานไปหน่อยนะครับเพิ่มสีให้ดูเข้มขึ้นนะครับผมสำหรับผัดซีอิ๊วนะครับ แล้วก็ตามด้วยใบคะน้านะครับผมนี่ครับล้างให้สะเด็ดน้ำนะครับเพื่อนๆ เวลาเราซื้อมาใหม่ๆมันจะมีทรายติดมานะครับผม อย่าลืมนะครับเรื่องความสะอาดนะครับเพื่อนๆ ครับท่านใดที่มีสมาชิกในบ้านเยอะๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะครับผมก็นำสูตรนี้ไปผัดทานได้เลยนะครับผมหรือบางท่านอาจจะไปทำค้าขายก็ทำได้นะครับผมนี่ครับ น่าทานไหมครับผม สังเกตว่าไข่เป็นก้อนๆเลยนะครับ แต่ละคำอร่อยล้ำเลยนะครับเพื่อนๆนี่ครับสีสันสวยงามครับเสร็จแล้วนะครับผมตักใส่จานแล้วนะครับ นะครับผม ครับพอตักใส่จานเสร็จนะครับเราก็เติมเครื่องปรุงนะครับผมไม่ว่าจะเป็น พริกป่นพริกน้ำส้มน้ำปลาน้ำตาลนะครับผมนะครับเพราะว่าเวลาเราผัดเราจะปรุงรสกลางๆนะครับผม นี่ครับเครื่องปรุงหรือว่าจะใส่ซอสพริกโกศลไปด้วยนะครับก็จะฉ่ำเลยครับฉ่ำและอร่อยมากๆครับผม นี่ครับเติมเครื่องปรุงแล้วนะครับ นี่ครับจานเบ้อเร่อเลยครับจานใหญ่มากๆครับผมสำหรับจานผมซ้ายมือนี้ก็เท่ากับ3จานถ้าเราไปซื้อกินตามร้านอาหารนะครับผมเรียกว่าอย่างต่ำก็จานละ50 บาทนะผมรวมกันแล้วก็150สำหรับจานผมนะครับ <laughs> ตักทีเดียวเลยนะครับไม่ต้องตักหลายครั้งนะครับผมอย่าลืมนะครับกดติดตามเป็นกำลังใจแอดต้อม ชาแนล53ด้วยนะครับผมแฮชแท็กกินเที่ยวเรื่องเดียวกันนะครับ เคล็ดลับอะไรดีๆการทำอาหารอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมอย่าลืมนะครับเข้าไปชมคลิปต่างๆด้วยนะครับมีหลากหลายเมนูนะครับผมสวัสดีครับ